สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ย่างเข้าหน้าฝนแบบนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้บำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงครับ และสำหรับพี่น้องชาวสวนปาล์ม ถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับ เพราะว่าราคาปาล์มเนี่ยขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ และวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ปาล์มเนี่ยคุณภาพดีผลผลิตดี คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับ ผมขอยกตัวอย่างจากเกษตรกรตัวจริงจังหวัดกระบี่นะครับ คุณพี่เกษตรกรท่านนี้บอกว่าได้เปิดใจใช้ปุ๋ยอินทรีย์เกษตรก้าวไกล แล้วได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจครับ แล้วนี่ล่าสุดก็กำลังจะโทรสั่งรอบสองอีกแล้วครับ หลักการของเกษตรกรกระบี่ท่านนี้นะครับ บอกว่าจะใส่ปุ๋ยปีละสามครั้งครับ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์สลับด้วยเคมีครับ ทำไมต้องสลับครับ คุณพี่ก็บอกว่าถ้าใส่เคมีอย่างเดียวนั้น จะทำให้ดินแน่นและแข็ง ไม่ร่วนซุย เปรียบไปก็เหมือนคนที่กินแต่เนื้อครับ ไม่กินผักไม่ยอมกินผัก ร่างกายก็ขาดความสมดุล แต่ถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์สลับด้วยเคมี จะช่วยบำรุงดินให้ดีขึ้นในระยะยาว ทำให้ดินร่วนซุย รากเดินดีและแน่นอนครับ จะได้ดูดซึมธาตุอาหารจากปุ๋ยเคมีได้อย่างเต็มที่ครับ และนี่ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เกษตรก้าวไกลตราหมวกเขียว อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชครบถ้วนเลยครับ โดยเฉพาะมีขี้ค้างคาว มีปลากระป๋องอยู่ในกระสอบนี้ด้วยนะครับ มั่นใจได้เลยเพราะว่าเราผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพ เป็นสูตรจากอาจารย์สมานรักษาพราหมณ์เป็นที่ขึ้นชื่อลือชามาร่วม สามสิบ ปีนะครับ ก็ใครที่สนใจก็รีบโทรสั่งได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด เก้า โทรเลยนะครับ ผมรอรับสายอยู่ สวัสดีครับ สิบตันเลยครับ โอ้ครับ พรุ่งนี้ครับ ผมจะส่งเลยครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ